XRP เข้าสู่โลก DeFi ครั้งแรกผ่าน Flare Network ปฏิวัติหรือเพียงแสงสว่างชั่วคราว Flare Network ซึ่งเคยถูกมองข้ามไปโดยหลายคนกลับกลายเป็นจุดสนใจในตลาดคริปโต เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากเปิดตัว FXRP เหรียญโทเค็นสกุลใหม่ ที่ช่วยให้สามารถสร้าง XRP บนเครือข่าย Flare ได้โดยเฉพาะเพื่อใช้เป็นสินทรัพย์ค้ำประกันในโปรโตคอล DeFi ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ XRP และ DeFi เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช Siam Blockchain ดอท คอม สองพันสิบแปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ repo e ศูนย์ b แปด e แปดสี่ e ศูนย์ b แปด b เจ็ด e ศูนย์ b แปด e ศูนย์ b แปด e ศูนย์ b แปด b ศูนย์ e ศูนย์ b เก้า e แปดสี่ e ศูนย์ b แปด a สาม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช Siam Blockchain ดอท คอม สองพันยี่สิบ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด DeFi e ศูนย์ b แปด e แปดสี่ e ศูนย์ b แปด b เจ็ด e ศูนย์ b แปด at e ศูนย์ b แปด a e ศูนย์ b แปด b ศูนย์ e ศูนย์ b เก้า e แปดสี่ e ศูนย์ b แปด a สาม แต่ที่น่าสนใจคือนี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่หรือเปล่า การเปิดตัว FXRP ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาด Flare โดยทำให้ราคาของ FLR พุ่งสูงถึง ศูนย์จุดศูนย์สองแปดห้า ดอลลาร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ซึ่งเป็นจุดสูงสุดในรอบ เก้า เดือนก่อนที่ราคาจะปรับตัวลดลงตามแนวโน้มตลาด แต่ที่น่าสนใจคือ Flare ได้เปิดตัว FAssets Protocol พร้อมกับ FXRP วี หนึ่ง ซึ่งเป็นเหรียญ XTP ที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับ DeFi โดยเฉพาะมุ่งเน้นไปที่การให้ผู้ถือ XRP สามารถสร้าง FXRP บนเชน Flare ด้วยอัตราส่วน หนึ่ง หนึ่ง เพื่อเข้าถึง DEX และพูลสภาพคล่อง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ XRP เหรียญที่ไม่ใช่ Smart Contract เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช Siam Blockchain ดอท ซี โอ M สองพันสิบเจ็ด ศูนย์หกศูนย์แปด Smart Contract E ศูนย์ B แปด E แปดสี่ E ศูนย์ B แปด B เจ็ด E ศูนย์ B แปด A ศูนย์ B แปด A ศูนย์ B แปด B ศูนย์ E ศูนย์ B เก้า แปดสี่ E ศูนย์ B แปด A สาม สามารถใช้งานในระบบ DeFi โดยไม่ต้องผ่าน Third Party แต่ที่นี่คือจุดที่คนใกล้ตัวคงพลาดไปความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยเกี่ยวพันเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาพร้อมกับการเพิ่มความนิยมให้กับ Flare อีกด้วย volume การซื้อ Flare สูงถึง สองร้อยสอง ดอลลาร์ล้านเทียบกับ volume การขายที่เพียง สิบสอง ดอลลาร์ล้าน ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ Flare แต่คุณคิดว่าการขายที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะส่งผลต่อราคาในระยะยาวอย่างไร อย่างไรก็ตามการเพิ่มขึ้นของราคา Flare อาจทำให้ผู้ถือเหรียญหน้าเก่ามองว่าเป็นโอกาสในการขายล็อกกำไรในช่วงตลาดซบเซา CoinGlass ยืนยันว่า FLR มี Spot Net Flow ลบติดต่อกัน สิบ วันถึง สองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของการขายที่อาจกลับตัวเป็นขาลงในอนาคตในปัจจุบัน Flare ถูกซื้อขายที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองสามเก้าเก้า ดอลลาร์ลดลง เจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา คำถามสำคัญคือ Flare Network จะสามารถรักษาความนิยมและราคาของ FLR ไว้ในระยะยาวหรือไม่ และ XRP จะสามารถเติบโตในโลก DeFi อย่างยั่งยืนได้หรือเปล่า ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อนี้ ที่มา amcrypto เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช amcrypto ดอท คอม สแลช flare ขีด network ขีด launches ขีด FXRP ขีด bringing ขีด XRP ขีด into ขีด DeFi ขีด impact ขีด on ขีด FLR